ก็สวัสดีครับก็มาสอนวิธีการแก้เข้าเว็บบ้านผลบอลไม่ได้นะพี่ก็อันดับแรกก็เข้าไปที่ Play Store ก่อนนะครับ เข้ามาพิมพ์คำว่า Yoga วี พี เอ็น นะครับ ตามนี้เลยพี่ ถ้าไม่ทันก็กด stop คลิปแล้วก็โหลดก่อนนะพี่ พอโหลดเสร็จมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าแอปไปเลยครับ รอสักครู่ครับรอมันโหลดไม่นานพี่แป๊บเดียว พอขึ้นนี้เราก็กดวงกลมสีฟ้านะพี่ แล้วก็กดตกลงครับ รอประมาณไม่ถึงนาทีพี่ก็โหลดเสร็จนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของเน็ตของพี่ๆด้วยนะครับ รอแป๊บหนึ่งไม่นานเท่าไหร่ พอเสร็จครับก็ขึ้นหน้าตาแบบนี้ก็กดออกแอปได้เลยนะพี่ กดเสร็จครับแล้วก็เข้ามาที่หน้าเว็บ แล้วก็พิมพ์บ้านผลบอล บ้านผลบอลเสร็จแล้วก็รอสักครู่ครับ รอแอปมันโหลดสักครู่ เข้าครั้งแรกจะช้านิดหน่อยครับ แต่ไม่นานเท่าไหร่เข้าได้แล้วครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ